มาพี่น้อง สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย เตรียมกินเลย
โอเคพี่น้อง
ป้า หยกโป้
แน่นอนค่ะ
กำลังซอยกะหล่ำ
มาพี่น้อง มาแซ่บนำกันเนาะ จั่งออกโนนสูงกัน
มาชิมดู มาชิมดู
สิเอาก็มาถ่าเอาเฮ้ยเอ้ย
แซ่บพี่น้อง พอดี บ่เค็มบ่จางแล้ว พอดี
หยกโป้
พอดีแล้ว
ใส่นำกันบ่ครับอันนี้
เจ๊ดำบอกว่าจะไม่แซ่บได้ไหม ขี้ไคลกูลงไปตั้งหลายหยด
น้อยมันแซ่บเหงื่อเนาะ
อย่าตักมาเด้อ อย่าตักมาเด้อ ยืมมือนะ
แซ่บนำเหือ เอามาปุกนะ
ยืมมือสาวจ้อย เดี๋ยวจะตักมาเด้อ
เอาถุงยางมาใส่เอาหยัง
ตัก ตัก สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เขามาเอาข้าวปุ้น พวกยามนี่ก็อยาก พี่น้องเอ้ย พวกยามก็แล้วสิบ่อยาก ยังกะมวย
ว่ามันจาง
เผ็ดอยู่
เผ็ดสีเข้มๆ เผื่อข้าวปุ้น
เผ็ดอยู่ ตกลงนะ จับเอา อีร้อยปลาถุงยางมาอีก ให้เอ้ยมวยเอาถุงให้พ่อนะ ใส่ถุงใส่เหยื่อนะ ใส่เหยื่อมัน
เฮ็ดได้ดีบ่
เออ เอาให้ปู่มึงแน่มวยเอ้ย เหยื่อนะ ไปสู่ยามกิน ยามมีห้าคนแล้วว่า
ห้าคนก็ 10 จับ บ่หลาย
ห้าคนห้าจับ เจ๊ดำว่ะ
สองจับ
<laughs> ห้าคน 10 จับ น้องเคยว่าอยากกินหลาย มันป้ามันจังให้หน่อย
ยามนี่ซื่อๆ ยังสิอยากหลายเนาะพี่น้อง
จับเอา
อยากเนาะ ให้ผู้ยามนำ
เดี๋ยวเฮากิน
แบ่งปันกันกิน
เดี๋ยวจังงั้น เออ บ่ต้องให้เขาหลายดอก ตีในตีล่ะ
กินนำกัน ยามก็ยามเพื่อบ้านเพื่อเมืองนั่นเขาเจ้า
พอแล้ว พอแล้ว
กินแล้วเก็บโฮมใส่กระตาโลดแม่นเด้อกระปุกเขานะ
เจ้าก็บ่เบิดดอก กินหมด
ตี ตี ตี
เอาแล้ว
เอาอีก หมอนั่นก็ได้ เอาอีก
บ่
นี่เนี่ยนี่นะ มอยแม่ค้านี่นะ เอาออกให้แน่ มอยแม่ค้า พอเมืองหยิบเอาให้กูแน่
ปากเทิงแม่ค้าบ่
ผม
เออ
ปากเทิงแม่ค้าขายข้าวปุ้นนี่เด้อ จะแช่เทิงผมเทิงอันนั้นหลาย
พอบ้านสั่นนะ
เขาสิใส่ออกโนนสูงดำ
หม้อเลยเฮ้ย
หม้อตัวนี้อีก
มีน้ำข้าวปุ้นนะ จ้ำกินเบิดมื้อ
เอาไป เอาไป เฮ้ย เอาไป หัวเว้าหลาย ได้หลาย โอ้ย
พอแล้ว
ใส่หม้ออันนั้นแหละ
อยู่ดีมีแฮง
ใส่หม้อ
ไปโลด
ร่ำให้รวย
หิวเอา
ข่อยรวย เจ้าก็รวยคือกันนั่นแหละ
เอา
ไปมา มา มวย จับมากินเฮาบัดนี้ เฮางัดแล้ว เฮาจะออกโนนสูง สู้บ่อิ่ม สู้จะไปกินอยู่โนนสูงต่ออีก ป๊าด พี่น้องเอ้ย ฝีมือเจ๊ดำ ป้า ขุ่นคักอีหลีเนาะมวยเนาะ
2 โลเลย
เอาใส่จานมวยมวย บ่เอา บ่เอาในนี่ พุ้นๆ เอาตรง
ไม่ได้
กระปุ้นนั่น ในตู้กับข้าวนั่น อีหลา สวัสดีป้าลุงไวๆ
ล้างแล้วเก็บเบิด
พี่น้องมา ล้างแล้วก็เก็บเบิด เฮ้ย เฮ้ย มึงทงมึงน่ะบ่ปาเลยติเฮ้ย
ท้องไม่ได้นะ ไม่ได้น้อย ท้องเปล่า
โอ้ เขาบ่ทันละเว้าซะว่า
คันว่าถุงเปล่านางคือบ่เห็นออกแต่บ่า
ติดบ่าหน่อย
เกือบโทรศัพท์ตก
เอาบ่ตัวนี้
ยายกินเลยยาย
มาแม่เอ้ย มางัดนำลูกนำหลาน จนลูกหลานไปปะเบิดอันนี้
มา
ป้า มวยมันคือให้มันหลายแท้อีลอยนะ
สะจอยได้เป็นผู้จับ
มันสิกินเบิดติ
มา มา
อีลอยกินผักติลูก
กันเคยได้ไปเบิดมื้อเช้าค่ำได้
กินผักบ่
มาสะจอยมาสิเอาผัก
มาพี่น้องมา อันเฮ็ดแล้วต้องกินกับทีมงานเฮ็ดเนาะ ลูกหลานก็โทรเอาเขาแหละ เขามากินนำหลัง มันบ่เบิดดอก
สบายดีอีกพี่น้อง
ข้าวปุ้นตั้ง 10 โล
แบ่งเลยทุกคนใหญ่
แบ่งได้ไหม
มาจ้ะ
ก็ลงหามันน่ะแน่ แต่ว่าเอาไม้มาตั้งข้างกู
ลอยได้เอามา
ได้
ขออภัยด้วยพี่น้อง ด่าลูกบักห่าตะกี้ อ่ะค่ะ ว่าอะไรงาน
มาให้แม่ใหญ่เลยสวย
ได้เว้ย พัดลมเลย
น้ำนะคือเห็นนะ
ปลาดุก
ปลาดุก
เหมือนปลานิล มันปลานิลเจ้าบ่ได้กินนำบ่แม่เฒ่า
คันปลานิลน่ะก็บ่เอิ้นมาเลยเนาะ เอิ้นมานั่งเบิ่งลูกเบิ่งหลานกินเป็นหยัง
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวปุ้นนำลูกนำหลาน
บ่ได้เห็นแม่เฒ่าแต่เฮิงเลย
บ่เห็นบ่
ก็จะบ่เห็นหน้ากินหยังล่ะ บ่ได้เอิ้นลาว เพราะว่าลาวเป็นพยาธิ ลาวเป็นอันนั้นเดียวนี่นะ ลาวคลำกิน
ก็บ่ได้สู่กินอยู่เฮือน
ก็บ่ได้สู่กินอยู่เฮือนมีตลอด
มีแต่กินอยู่บ้านโนนสูง
เ
จ็บแข้งเจ็บขาปวด เขาเฮ็ดปลาดุกแล้วมากินนำเขา ปาด นางสิกินเบิดติ โอ้ยเจ๊ มึงกินมาเบิดเด้อ กินบ่เบิดกูถอกใส่กระเป๋าพายให้ได้
จ่อยนะ ก็ยังว่ามันหิว ก็ยังว่า
น้องดูก่อน น้องดูคันมึง
เอามาเฒ่า จัดการ
กิน กิน
ปลาลูกเลี้ยงมันคันเดียว
เวลาการบักไงเสร็จ
มาพี่น้องมา เฮ้ย ถอยไปอีกเฮ้ย เข้าไปอีก เป็นไงมวย
แซ่บ
เพียงแต่มันฮ้อนบ่ค่อยกิน พี่น้องเอ้ย
ยกจนโป่งหม้อเลยพี่น้อง
ยกจนโป่ง ถ้าบ่อิ่มเบิ้ลเด้อ ผู้ยังอยู่ ข้าวปุ้น หนึ่งบ่แม่นน้อยๆ 10 กิโลข้าวปุ้นนะ
ทีมงานบ้านโนนสูงน่ะอดใจเด้อ
ทีมงานบ้านโนนสูงอดใจก็ได้ เองงัดก่อน
ถ้าน้ำลายไหลก็หาแนวตรงเลยเด้อ
แม่เฮาขอจองหน่อยแม่
บ่10 โลได้ เฮาขายข้าวได้ล้านปลายวาน
ขายข้าวเมื่อวานนั่นแหละ ป้ายจะเห็นบ่ แม่เฒ่า เฮาขายข้าว ขายข้าวซื้อกระปุกกิน
โอ้
อันนี้
ขายเครื่องก็มื้อละ 50-60 พันก็บ่ได้เนาะ
บ่มีอยู่เลย
อยู่บ้าน
คือว่าละว่านนี่เพิ่นก็กินเนาะ
บ่มี
เมื่อวานนี้ซาวมวยก็ได้กินพี่น้องเอ้ย
เป็นได๋ แซ่บอยู่น้ำมัน
แซ่บ
น้ำหยัง
น้ำไก่
มันก็แซ่บแล้ว ไก่บ้าน เอาห้ามไปใส่เนาะ ตอนน้องที่แท็กก็มาเอาไปสู่ยามกิน ประมาณ 2 โล ยามกันหาคนสั่งมื้อสุดท้าย ยังบ่ฮู้ว่ามื้อสุดท้าย
บ่ฮู้ อันนี้แล้วก็สิ
ก็ยังบ่ฮู้ ทางอีกมื้อแลง ทางพ่อบ้านประกาศ
ตายก็ตาย เขาเป็นก็เป็น เศร้าก็เศร้า
ผักก็เป็นกะละมังพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
งัดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เธอได้สิงัดแกงหน่อไม้ได้อีกมื้อ ปลาเผาอีก
ปลาเผาแกงหน่อไม้ เดี๋ยวนี้รอคอยซุเฮาอยู่แถวเอ้ย
รอคอย
อยู่โนนสูงพุ้น
ตัดไปพี่น้องเอ้ย
จับไปแล้วสิงัดได้
อ้าว หากะก็เบิดทางลงนะ
เอาจากกระเบื้อทางลงพี่น้อง ฟังเอาเด้อสาวจ่อย
เบิดทางลง
ไอเต็มเป็นคนถ่างให้เด้อ
ก็เรียกว่าต่อ
เบิดทางเองพี่น้อง
ไอเต็มเป็นคนถ่างให้
บ่สาวจ่อย
เอาอันท่อ
ก็เรียกว่าต่อพุง
เอาจอกท่อมาถังลง มันจะขึ้นน้ำ ขึ้นตามห้องท่อนะ
ข้าวซ้ำเลยกินได้ มันขึ้นยาก
เอาไปปางคอดี
มันบ่ค่อยกินข้าวเช้าเลย เจอมันยังจ่อย
กินข้าวกับหมกปลาแดกอึ่ง
โอ้ย นั่นแหละ แซ่บข้าว
หอยแซ่บมันแหละ แม่มึงหาเอามาแกงมื้อนะ
แต่คงอยากกินแกงกันเลย แต่ยังน้อยแม่เฮ็ดให้กินคือว่าแซ่บแท้ แกงแล้วก็มาจ้ำบ่เบิดจักเทื่อ ก็มาใส่ถอกลงแกงหน่อไม้มื้อนั่นเด้
บักพริกบ่ได้หลาย ยังบ่เผ็ดนะซุ ธรรมดาบ่เผ็ด
แล้วเผ็ดๆ หลาย กัดไข่กัดกุ้ง
โตเก่าปลาแดกอึ่งที่แล้วนี่นะ หอมเลย ยังอยู่แล้ว โตเบามาใส่
ยังบ่มีเสียงหุบผาพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้ เฮ้อเฮ้อ
อันตัวใหม่นะมันอยากเหม็นจังมันอะไร
เม็ดละเจ้าตำบ่ได้
จะไปบ่เฒ่าแล้วแม่
เป็ดกันยังตัวเดียว มันไปทางไก่เนาะ
บาดไปบาดบ่ไปก็ตัวเดียวนั่นแหละจะเอาไปเขา
นอนลง
อืม
อ๋อ
กระตุกพี่ กระตุก
ดูดูดูคิดเบิ้ง บักเก็ต เน่าอันนี้เนาะ เห็ดมาแล้วแม่
โอ้ยเขาเองกระเป๋า ไปขึ้นไปนอน
มาเผากินกับปุ้น
ไปนอนอยู่
มันก็แซ่บมาแล้วเฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ
แล้ว
อืม
แต่แซ่บแล้วเนาะกินเนาะ
ถูกยังคือหอย
คู่เป่า
มาตำหัวเหาะ
ตามไปเลย
อืม
แล้ว
สมบัติบ่ได้กินข้าวเช้า
พี่น้อง
เฮ้ยเบิ้ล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 
ถ้าจะกินเซดำเป็นอะไรถ้าจะไปกัน
เต็ม เต็มคันชามเลยนะเขาเอิ้นว่าเกลือหมู
มา
ตำหุงบ้านจะมาคิด30หน่วย
ใครต
ได้แล้ว
ตามประทามหาสมัวโอ้ยครับอันสมัวจะได้ลงหัวละมันบ่ต้องห้องมันดอก
อืม
ขา
กินบ่จักห้องจักไห้
พี่น้องขนาดสมวยสองคนกินยังบ่สู้เท่าจ่อย
ลูกไปนอนแล้วมันค่ะที่เขาหอม
เรียบร้อย
เอาอีกเท่าจ่อย
พอละอิ่มแล้ว
อืม
ำพอแล้ว
ไปแล้ว
ไม่เอาแกงผักมันกินนั่นคือว่า
พอแล้ว
นอนได้ มากมามาเจาะบนลูกน้อง
ไปกับพอกินข้าว
ไปพี่พ่อพอแพ้คุณออกไป
เลยไปพังงาน้องกัน
ใช้ตำรวจก็กัน
อืม
ไปกับงาน
เดี๋ยวพอแค่
มันเจาะทหารงาม ว่าในงามสามคนมือหา
เอามาอย่าลูกตุ๊กน้ำ
บ้าน
ต้องงมมือปะ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล บ่ว่าเด้
มันน้ำมันกับผู้เดียว
สอง
เปียกกับไผ
กับลุง
สอง
ว่าเนี่ยนะแม่
เอาไปก่อนเลย
กับลุงเดิน
บ้านนอกเขาบ่ได้ลงมาบ่
นะ
มันเขาว่ายามช้างคนมันเขามาเอาเขาวาง
โอ้ยยาวขึ้นไปนับรู้ฮะ
เขาทิศเดียวอิ่มอยู่ดอกมันมาช้างคนหนึงมัน
ใช่ทั้งไป
เอาติเอาเขาเอาต้มเขียด
ปล่อยตาพายที่เขา
ไอ้ต้มเขียดก็เป็น
ลุงเดินไปบ้านที่สว่าง
มันมุกเอาไปกิน
บ่พอคลิปหน้าพี่น้อง
ไปเลยไปแล้ว
กลับงาม
ก็ออกรุ่นซุ้งนี่เขาสิแดกต่อได้พี่น้องได้เขาสิ
ซ่อมบ่รอบพี่น้องเอ้ย
บอก
ไม่สิเบิ้ลนี่บ่อยู่โน่นสูง
เจ้าเจ้าเจ้าสากกระเบื้อทางลง
แม่
ส่วนเฮาน่ะขี่รถเมื่อมันต้องเต้นมันต้องลงเนาะ
ไปงัดต่อวะ
พี่น้องเอ้ย เอาไปให้กินข้าว
เอาน่ะบ่เอาสากกระเบื้อคือสาวจอยนะ
คลิปนี้ก็เก็บเผาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อยู่ที่มีแห่งสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
น้องมวย
สุเฮาเว้าผิดพลาดได้ไปกะกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
เอ้ยผู้เฒ่ากิน
ลูก
ได้จับเดียวนี่บ่
กินน้ำได้ลูกบ่ทันได้กิน
มากินน้ำลูกน้ำร้านซื่อ
เผื่อขี่รถไปลูกมันก็สิอาปาก
ๆอืมโอ้
ไปหอด
เอาผู้กินต่ออีกบ่
กินต่อพี่น้อง
อ่ะพี่น้องสบายดีเนาะโอ้
ไปเลยไปแล้ว
โหมันคือบ่เบิ่นนี่เฮ้ยว่าหิวข้าวหิวข้าวนะบ่
โอ้ยถ้าทองตับเนี่ยต้องจากเบิดเดี๋ยวกินให้เบิดอันนี้
โห